แต่นะนางก็บอกนางอวดนะใครส่งของมาแกะของก็อวดเอออวดได้อวดนะคะ มันมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะ อ่าวันนี้พาไปอวดบ้านเมื่อวานพาไปแกะของอวดของอืม แล้วก็หัวเราะกิ๊ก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  <laughs> ก็มีความสุขไม่เป็นไรอันนี้อันนี้สิทธิ์ของคุณนะแต่พูดถึงว่า เนี่ยแหละทำตัวหน้าหมั่นไส้จุดประสงค์ที่อวดเพราะอะไร จุดประสงค์ที่อวดเพราะอะไร อยากอวดให้บักน้าอยากอวดให้นอกจากบักน้าเนี่ย รู้ว่าฉันมีคนให้ของขวัญฉันนะ ฉันมีบ้านนะอยากอวดบักน้าที่แน่ๆนะอ่ามีคนหนึ่งแต่อยากคนอื่นฉันก็ไม่รู้นะจุดประสงค์นางอยากอวดใครบ้างแต่นางแฟนเห็นถึงที่แน่ๆอยากอวดบักน้าเยาะเย้ยนะมีบ้านนะจะทำนั่นทำนี่นั่นนี่นั่นนะตอนนี้น่าจะอวด เรื่องทำบ้านน่าจะอวดอีกหลายคนเพราะว่าประเด็นที่มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีให้หนึ่งแสนแล้วก็มีคนมาพูดถึงหนึ่งแสนนั่นแหละนะอ่าว่าโอ้ยนะหนึ่งแสนเอาไปให้อ่าบริจาคอ่ามูลนิธิไม่ดีเหรอหนึ่งแสนโอ้ยผัวฝรั่งเขาจะให้เต็มใจให้เหรออะไรทำนองเนี้ยนางก็เลยอยากอวดเป็นนิสัยของผู้หญิงคนนี้คือเราจะเห็นได้เลยคนที่เขาชอบคนที่เขาชอบอวดน่ะจะมีนิสัยแบบนี้ชนะพยองพยองพองขนพยองจองหองอะไรเงี้ยนะ ไอคดีป่าไม้เนี่ยไม่ใช่เพราะอยากอวดหรอกเหรอ <laughs> เพราะอยากอวดหรอกเหรอถึงได้โดนคดีอ่ะนะก็อวดไปอันนี้ก็สิทธิ์ของคุณนะแต่แค่เอามาพูดให้ฟังเท่านั้นเองก็นะ เรื่องบ้านเนาะเรื่องของเป็นธรรมดาเรื่องของก็ส่งมาอย่างอย่างป้าเนี่ยนะเขาได้รับไม่รู้กี่ กี่กล่องเนาะแต่ป้าไม่ค่อยเปิดหรอก มาเปิดช่วงที่ได้รับชุดสวยๆก็มาเปิดนิดนึงไม่เป็นโอ้โหคือเวลาคนที่อ่าเป็นเจ้าของเงินอะ ที่มีชื่อสลักอยู่ตรงนั้นอะเวลาเขากุ้มใจเวลาเขามีปัญหาก็มาพักตรงนั้นได้นะเหมือนโรงแรมอะ เหมือนโรงแรมไงเขามีเขามีส่วนช่วยนะเขาก็สามารถมาพักได้เวลาเขามาเมืองไทยหรือว่าเวลาเขามามาอ่ามุกดาหารเงี้ยเขาก็เอ้ยไม่ใช่มุกดาหารสกลนครเงี้ยเขาก็ไปพักตรงนั้นได้เหมือนพักโรงแรมน่ะบ้านเหมือนโรงแรมเนาะเออเราจะเรียกอะไรอ่ะ โรงโรงแรม โรงแรมศาลาดีไหม โรงแรมศาลาไอ้บ้านเอายังไงดีอ่ะเป็นบ้านก็ไม่ใช่เอาเป็นโรงแรมเลยดีกว่า เพราะว่าเพราะว่าใครก็มาพักได้เพราะมันไม่ใช่บ้านของนางหวายกับ อ่าลูกสาว เพราะบ้านมันบอกว่าบ้านพวกเรา บ้านอ่าพลังเละเงี้ยถ้าใครเป็นพลังเละก็ไปพักได้อะสิเพราะมันไม่ใช่เงินของคุณทั้งหมดไงนะใช่ไหมต้องเรียกโรงแรมพักใจดีไหมเออใครๆก็มาพักใจได้นะอ่า อ่าพลังเละหรือพลังเละไม่รู้ได้ไม่ได้นะพลังเละอุ้ยถ้าใครเข้าไปอยู่พลังเละแล้วไม่ได้ออกเงินสักบาทนางไม่ยอมหรอกนะนางคงจะให้แค่คนที่ส่งเงินไปให้นางอู้แต่ก็มีคนส่งเงินให้เยอะนะไม่ส่งเงินให้ทำบ้านแต่ส่งเงินให้อย่างอื่นมันก็ต้องมีสิทธิ์ไปพักโรงแรมนั้นอยู่ไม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 ่ภูมิใจสักนิดเลยแต่นางมาโอ้อวดแบบภูมิใจมากเลยนะคุณแล้วแล้วมาวันก่อนน่ะก่อนหน้าก่อนน่ะพูดถึงบอกว่าโอ้ยไม่อยากเหมือนจำเลยหรอกนะมันมีปัญหาโน่นนี่นั่นเฮ้ย อยาอยาอยา ไอ้ที่ไม่น่าฟังก็คือไปบอกว่าลุงเป็นจำเลยใช่ลุงเป็นจำเลยจริงแต่มันไปอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไปสะกิดใจคุณหรือเปล่าล่ะคุณก็จำเลยพูดถึงจำเลยโอ้ยไม่อายแล้วก็อย่าลืมนะ ลุงเขาภูมิใจนะเพราะบ้านหลังนั้นเขาไม่ได้ขอทานมานะบ้านหลังนั้นเป็นของเขาเต็มเต็มที่เลยนะเป็นของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะเงินเขาน้ำพักน้ำแรงของเขาจะได้มายังไงก็ช่างเถอะนะเขา นะใช้หนี้คืนให้คนที่สร้างบ้านให้เขาจนหมดแล้วนะหมายถึงว่าบ้านของเขาคือบ้านไม่ใช่โรงแรมแล้วไม่ใช่หลายคนด้วย บ้านของเขาที่แบบที่คุณเคยดูถูกเหยียดหยามอ่ะว่าบ้านใช้อะไรนะสแลนขึงไว้อ่ะนะบ้านไม่มีฝาบ้านอ่ะ ดูเขาสิดูเราสิไม่มีฝาบ้านอ่ะ แซนรู้แค่นี้จริงๆนะทุกคนว่าลุงไม่มีฝาบ้าน แต่วันมันมีวันหนึ่งที่ศาลเออที่นางไปให้ปากคำในฝั่งโจทก์จบแล้วอ่ะ นางมาบอกนางมาเล่นมาเยาะเย้ยว่า ไปไปไปหาลุงหรือหาป้านี่แหละนะรู้ว่าอยู่ในห้องน้ำไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปต้องตะโกนก่อนเพราะห้องน้ำก็ไม่มีฝา เดี๋ยวเขาทำอะไรห้องน้ำเราจะเห็นหมดเอาผ้าสแลนไปขึงไว้พูดในทำนองดูถูกมากอะนะรู้มาจากปากนางนะบ้านก็ไม่มีฝาห้องน้ำก็ไม่มีฝาพอเอ่อมีผู้ใหญ่ใจดีสร้างบ้านให้ เอ่อมันคือ มันคือสองผัวเมีย กลุ่มเดียวอ่ะคนเดียวอ่ะไม่เหมือนอย่างนางอ่ะคนนั้นนิดคนนั้นหน่อยเสาก็อีกคนนึงอ่ะตอนนี้นะถ้าจะพูดไปนะคนที่ชื่อนอหนูเป็นกระเบื้อง เป็นอ่า อะไรเขาเรียกเพดานนะเป็นเพดานเป็นกระเบื้องเป็นอะไรอีกนะเป็นประตู โอ้โหแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยทุกคนมีชื่อตรงนั้นหมดเลยแต่ของลุงมีแค่ผัวสองผัวเมียเท่านั้นมันไม่ถือกับไม่ถึงกับบริจาคณตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยเขาเป็นไทยแล้วบ้านหลังนั้น มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเพราะมันเหมือนยืมเงินมาสร้างแล้วตอนนี้เขาคืนไปหมดแล้วไอ้เขาก็ภูมิใจว่าบ้านหลังนี้นะเป็นเงินของพวกเขาสร้างไม่เหมือนคุณนะจะมันจะมีหน้าเอามาอวดมาอุ้ยอวดบ้านอวดบ้านภูมิใจอะไรวะฮะบ้านก็คือโรงแรมเป็นเงินของคนอื่นหมดวันนี้ขึ้นไลฟ์นะทุกคนขึ้นไลฟ์นะแล้วก็มีมีคนที่เจ้าของเงินหนึ่งแสนอ่ะเอ่อ นางรายงานไงนางว่าเออเดี๋ยวตอนนี้ใส่ประตูแล้วนะอ่าแล้วจะอ่าให้พ่อของลูกเขยอืมให้พ่อของลูกเขยเนี่ยมามาเดินไฟทำฝ้านะแล้วก็จะปูกระเบื้องอ่าเสร็จอ่าเสร็จที่เหลือนี้นะถ้ามีเงินเหลือกะประมาณนั้นประมาณนั้นถ้ามีเงินเหลือเนี่ยคิดว่าจะเหลือก็จะเอาทำอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อ โล่งๆอ่ะไอ้ที่ไม่มีประตูไม่มีที่ที่นั่งเล่นอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่หน้าบ้านอ่ะลานหน้าบ้านอ่ะฉันไม่รู้เรียกอะไรนะเออเอาจะทำตรงนั้นนะเพราะว่าตรงนั้นจะเอาทำเป็นม้านั่งเอาทำเป็นแบบปลูกต้นไม้หรืออะไรแบบมันเหมือนอ่าที่ที่โล่งนั่งหน้าบ้านอ่ะแซนไม่เออเสบียงเอ้ยไม่ใช่เสบียงดิ ระเบียงระเบียงเออระเบียงหรือเปล่าพอพูดไปอ่าคนชื่อนอหนูบอกว่าจะเอาอีกไหมอ่ะโอ้โหคนที่ชื่อนอหนูก็เนาะ พูดอย่างกับเงินเป็น ผลไม้หรือเป็นอะไรแบบ เยอะแยะเดี๋ยวจะเอาให้อีกไหมจะเอาอีกไหมอ่ะเราจะถามใครเวลาเราทำขาขนมอะไรเยอะๆและเขาบอกอร่อยอ่ะจะเอาอีกไหมอ่ะเออนะหรือเชอรี่ที่แซนเก็บอ่ะนะ คนข้างบ้านบอกโอ้อร่อยมากจะเอาอีกไหมอ่ะเอออันนี้ก็คือเรามีมีเยอะไงแต่อันนี้พูดอย่างกับเงินเยอะมากเลยเนาะ อ่านางหวายบอกอย่างนั้นอย่างนี้หมดไปเท่านั้นเดี๋ยวเหลือเท่านั้นจะอย่างนั้นอย่างนี้คนชื่อนอหนูที่ที่ออกให้เป็นแสนเนี่ยบอกว่าจะเอาอีกไหมอ่ะ โอ้โห นางหวายทีนี้ล่ะนะดิ้นเออเขาเขาเรียกว่าเนื้อเต้น อืมในใจแบบ เนื้อใจเนื้อมันเต้นน่ะอืมนะก็คือโอ้ได้ยินคำนี้แสดงว่าพี่เขายังอยากให้อีกนะเนี่ย บ้านกูต้องสำเร็จแน่นอนน่ะตอนนี้ดูมันขาดนั่นขาดนี่แต่ถ้าพี่เขาบอกว่าเอาอีกไหมอ่ะนะ ยังไงก็จะพูดในทำนองว่าเกรงใจแต่ก็เอานะเออ อ่าบอกอย่าอย่าพี่เกรงใจอย่าพี่แต่มือยื่นไปแล้วเงี้ย <laughs> นะ
คนขี้อวดเมื่อวานอวดของขวัญวันนี้อวดบ้านพี่แนนวันนี้ช่างวาเข้าทำประตูค่ะพรุ่งนี้ช่างฝ้าเข้ามาวางโครงแล้วก็มะรืนช่างไฟเข้าค่ะพี่ พรุ่งนี้ก็จะช่างฝ้าก็เข้าแหละทีมช่างฝ้าเข้าค่ะวันนี้พ่อท็อปไม่ยังไม่ได้เข้าเก็บงานเก่ายังไม่เสร็จทันค่ะงานเก่าเก็บเก็บงานค้างยังเสร็จไม่ทันพรุ่งนี้ ทีมพ่อท็อปเข้า มะรืนช่างไฟเข้า คาดว่าจ่ายค่าช่างประตูฝ้า ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะเหลือตังค์อยู่หมื่นนิดๆอาจจะทำตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะถึงทำอะไรได้ที่มันมันคุ้มค่าที่สุดก็จะทำก่อน ขอบคุณพลังรักขอบคุณพี่ๆทุกคนนะเอาอีกไหมไว้ไว้ไว้ แคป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  พี่ทำไมพิมพ์แบบนี้อ่ะทำให้ใครคนหนึ่งก็ใจสั่นนะ พี่แนนพิมพ์ในที่สาธารณะแบบนี้ได้ยังไง คนอื่นเขาใจสั่นนะ ถ้ามีคนหัวใจวายตายระวังเขาจะแจ้งความนะพี่นะ เดี๋ยวให้เห็น ให้เห็นก่อนว่าเงินก้อนนี้น้องเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างน้องใช้ให้คุ้มที่สุดค่ะ อุ้ยอ่ะ มึงนะ มึงนะ
เกือบชนหมาด่างทุกคนมันบอกนะหมาด่างเกือบเหยียบเบรกไม่ทันนะหมาหมาด่างโอ้โหนะหลายครั้งมากนะเคยชนหมาเออตอนนั้นเราได้ยินปั้งเลยนะตอนนั้นที่ก็คือตกลงเป็นหมาของแม่ออฟเนาะก็ตาย นะไม่ได้ตายคาที่นะแต่ก็ตายนะมันมันยังมีหน้าบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตายตอนนั้นนะโอ้โหแซนงงกับคำพูดนางมาก ถ้าถ้าเป็นเราล่ะปั้งอย่างนี้เราบอกโอ้โห ทำไงเนี่ยทำไงเราจะจอดดูเลยแต่อันนี้นางบอกปั้ง โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตายวิ่งได้อยู่วิ่งเข้าบ้านโอ้โห ใจทำด้วยอะไรขนาดเราฟังอยู่ในไลฟ์ยังเรายังได้ยินน้ำปั้งมันจะไม่ตายได้ยังไงวะมันวิ่งมันก็วิ่งต่อโอ้โห คือแซนไม่เห็นภาพเลยแซนสงสารจับใจเลยอ่ะไม่รู้อ่ะแซนเห็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ถ้ามัน มันเป็นแบบนี้แซนไม่ไม่รู้อ่ะมันคือดูไม่ได้นะสำหรับแซนนะไม่รู้ตอนตอนก่อนก่อนหน้าไม่มีนะมาช่วงหลังๆเนี่ยนะก็คือ ดู TikTok อ่ะเวลาแมวโดนชนหรือเวลาแมวเอาคนไปปล่อยแบบโอ้เมื่อวานแซนไปดูคลิปอะไรน้ำตาไหลเลยเอออะไรสักอย่างหนึ่งนะแมวมันไม่ได้ตายนะเขาเก็บมันมาเลี้ยงนะ หมาหมาพิการเดินขากระเพก โอ้